Audio Jungle.
บทที่ 4 การสร้างสื่อการสอนแบบ Interactive ด้วย ThingLink ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาสอนการสร้างสื่อแบบ Interactive ด้วย ThingLink ไม่ว่าจะเป็นการใช้รูปภาพ รูปภาพ 360 องศา วิดีโอ หรือวิดีโอ 360 องศา เว็บไซต์ ThingLink ก็สามารถที่จะจัดทำสื่อ Interactive ให้คุณได้ค่ะ
Audio Jungle.
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการสร้างสื่อการสอนแบบ Interactive จาก ThingLink กันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตนะคะ ค่อยๆสอนไปทีละขั้นตอน ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เอกสารประกอบการเรียนที่ดิฉันได้แนบไว้นะคะ อย่างแรกนะคะ เมื่อเราสมัครเข้าใช้งานเสร็จใช่ไหมคะ ให้เราสังเกตที่แถบด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีปุ่ม Create อยู่ค่ะ ให้เราสามารถกดได้เลยค่ะ แล้วทำการเลือกว่าเราจะอัปโหลดรูปภาพวิดีโอ หรือรูปภาพ 360 องศา หรือว่าวิดีโอแต่ 360 องศา เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ เพื่อที่จะนำมาใช้ทำสื่อการสอนแบบ Interactive นะคะ ซึ่งทั้ง 4 อันนี้นะคะ วิธีการสร้างหรือการใส่ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันในทุกขั้นตอนเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตนะคะ ใช้เป็นการอัปโหลดรูปภาพเพื่อการสร้างสื่อการสอนแบบ Interactive ให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ เราก็กดตรงนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปภาพได้เลยค่ะอย่างวันนี้ฉันอยากจะสอนเรื่องโลกใต้ท้องทะเลนะคะ ดิฉันก็เลือกรูปนี้มาแล้วก็กด Open ค่ะ เขาก็กำลังอัปโหลดนะคะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเขาอัปโหลดเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ปุ่มแบบนี้ก็คือ Add Tag Setting แล้วก็ Done นะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินค่ะ ในการ Add Tag เนี่ยก็จะมีการ Add ได้หลายรูปแบบนะคะ ทั้ง Text แล้วก็รูปภาพแล้วก็เสียงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Text ที่เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยแล้วเขาจะขึ้นแสดงข้อความให้ทันทีนะคะ หรือว่าจะเป็น add content from website นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดึงเขาเรียกว่าให้เราเนี่ยนำ URL นะคะจาก YouTube หรือว่า Google Map นะคะมาใส่เพื่อที่จะทำให้วิดีโอนั้นๆ หรือว่า Google Map หน้านั้นๆเนี่ยสามารถแสดงบน background ของ ThingLink ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องลิงก์ไปที่เว็บไซต์ค่ะอย่างวันนี้นะคะดิฉันอยากจะสอนเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมคะดิฉันก็จะทำขั้นแรกก็คือการเลือกไอคอนค่ะ ก็เลือกสีที่เราต้องการแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็จะใส่ค่ะ สมมติว่าดิฉันจะเอาแท็กนี้ไปวางไว้ตรงโลมา เราก็ใส่คำว่าโลมาใช่ไหมคะ เราจะทำการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลมา เราก็ search Google ค่ะคำว่าโลมา แบบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็กด Copy ได้เลยค่ะ Ctrl C แล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ กดที่ Ctrl V ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้น button URL แบบนี้ให้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ชื่อเว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงปุ่มกดได้ค่ะ เราจะเขียนว่าอ่านเพิ่มเติม แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณอยากจะแทรกรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ เป็นรูปภาพของปลาโลมาจริงๆ ก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรง Image or Video แล้วก็ เลือก แบบนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะทำการอัปโหลดรูปภาพให้เรา นี่เลยค่ะ และรูปภาพนะคะก็จะแสดงอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไอคอนแท็กเราก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถย้ายไปวางไว้ใกล้ๆปลาโลมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวต่อไปจะทำอะไรดี สมมติว่าดิฉันอยากจะแทรกเป็น แท็กที่พอเราชี้ปุ๊บแล้วจะขึ้นคำศัพท์ ภาษาอังกฤษหรือคำ text ที่เราใส่ไว้ได้เลย สมมติว่าตรง ปูแล้วกันค่ะ ปูเราจะใส่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เราเขียนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปู อยากจะใส่ทั้ง text ภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้ค่ะ ครับ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่ดานเลยค่ะ แล้วเราก็ย้ายแท็กที่เราทำเมื่อสักครู่เนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆรูปภาพรูปนั้นนะคะ ในการแสดงผลของ2อันนี้ก็จะต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่งานเสร็จแล้วเนาะ สมมติว่า เราจะทำไปเรื่อยๆ ฉลาม เลือกสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็ไปวางไว้ใกล้ๆเจ้าปลาฉลามของเรา วางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตามใจเราเลยนะคะ หรือในกรณีถัดมานะคะ เราต้องการที่จะแทรกวิดีโอนะคะ ให้เรากดไปที่ YouTube ได้เลยค่ะ วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะ อย่างวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องของโลกใต้ทะเล แล้วก็ search เลยค่ะ search YouTube โลกใต้ทะเล หาคลิปวิดีโอที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้คลิปวิดีโอที่ต้องการแล้วเนี่ย ให้กดที่แชร์ค่ะ แล้วก็กดที่ฝัง เราจะเลือกอันนี้เพราะว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะถูกฝังลงใน ThingLink ของเราค่ะ ทำให้แสดงผลได้ทันที ส่วนพอกลับมาหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ให้กดที่ Add Tag เหมือนเดิมค่ะ แต่กดที่ Add Content from Website แบบนี้ค่ะ เราก็ทำการ Ctrl V วางลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะมีการเปลี่ยนไอคอนต่างๆ สมมุติว่าเปลี่ยนอันนี้เป็นสีแดง โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ แก้สีไอคอน เลือกไอคอน แล้วก็วาง URL เรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็กดที่ Done ค่ะ อันนี้เราก็เลือกได้เลยค่ะ อาจจะวางไว้มุมขวาบน เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับรูปภาพใดใช่ไหมคะ ก็ทำได้ค่ะ เห็นไหมคะสมมุติว่าอันนี้นะคะ เสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูชิ้นงานที่สำเร็จของเรานะคะ เมื่อเราแก้ไขงานได้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ให้เรากดที่ Done เลยค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะเซฟนะคะ อยู่ในส่วนของ Media ก็คือ All Media นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เราสร้างเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อชิ้นงานได้โดยการกดตรงนี้ค่ะ ก็กด Edit ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อชิ้นงานนี้ได้นะคะ โดยกดที่จุด3จุดด้านขวาเห็นไหมคะ แล้วก็กด Setting ค่ะ แล้วเราก็กดเปลี่ยนชื่อ ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะแชร์ให้นักเรียนนะคะ เราจะต้องตั้งเป็น Public นะคะ ก็คือให้ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกด Save ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูงานสำเร็จของเราว่าเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราได้ใส่แท็กไว้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้อันนี้เป็นแท็กแบบที่ชี้ปุ๊บแล้วก็จะขึ้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เห็นไหมคะ อันนี้ต่อมาเป็นแท็กที่เมื่อคลิกแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นหน้ามี title หัวข้อใหญ่ มีรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการใส่เพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีของ button URL นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเพื่อลิงก์ไปยังหน้าเว็บที่มีเนื้อหาเรื่องนั้นๆได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นแบบชี้ปุ๊บก็จะมีคำหรือว่าข้อความที่เราใส่ไว้นะคะ แสดงผลทันทีค่ะ ส่วนมุมขวาบนที่เราใส่วิดีโอไว้เห็นไหมคะ เราก็ทำการคลิกได้เลยค่ะ เขาจะแสดงวิดีโอที่เรา Copy link มานะคะ โดยเราเนี่ยสามารถกดเล่นได้เลยค่ะ กดเล่นหน้าเว็บบนหน้าเว็บ ThingLink ได้เลยค่ะ ไม่ต้องลิงก์ไปยังหน้า YouTube ค่ะ ก็คือสะดวกสบายมากๆสำหรับผู้เรียนถูกไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการสร้างนะคะ สื่อการสอนแบบ Interactive ด้วย ThingLink ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาต่างๆได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ อาจจะใช้เป็นวิชาภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เป็นภาษาไทย แล้วก็ใส่คำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปทั้งหมด หรือว่าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ อาจจะใส่ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้เองได้ตามใจชอบเลยค่ะ
Audio Jungle.